สุริยันส่องแสงเป็นนักร้องลูกทุ่งชายเสียงดี มีผลงานเพลงเป็นที่รู้จักของบรรดาแฟนเพลงหลายเพลงด้วยกัน แต่เป็นนักร้องที่เข้าขั้นอาภัพ เนื่องจากถูกลอบยิงจนเสียชีวิต ตั้งแต่ช่วงที่กำลังโด่งดัง สุริยันส่องแสงเป็นลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนอีกคนของครูชลธีธารทอง โด่งดังมากจากผลงานเพลงวันนี้สวยกว่าเมื่อวาน สุริยันมีชื่อจริงว่าประสิทธิ์จันแรม มีชื่อเล่นว่าชิน เกิดเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ตำบลหาดท่าเสา อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท เป็นลูกชายของคุณพ่อสุนทร คุณแม่แป้งรำจันแรม มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เขาเรียนจบการศึกษาชั้นป สี่ จากโรงเรียนวัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท วัยเด็กสุริยันส่องแสง มีนิสัยชอบร้องรำทำเพลง ผิดกับพี่น้องด้วยกัน เขาชอบแสดงความสามารถในการร้องเพลงลูกทุ่ง ไปประกวดตามเวทีต่างๆ ในเขตบ้านใกล้เคียง จนเจ้าตัวมีความเจนจัดในการประกวด ไปประกวดจนหมดเวทีที่จะให้ประกวด เขาก็หาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นนักร้องตามห้องอาหาร โดยใช้ชื่อว่าชินชัยนาท เริ่มจากห้องอาหารสภารถที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ก่อนที่จะย้ายไปเรื่อย ตามที่เขาเห็นว่ามีความก้าวหน้าในอาชีพได้มากกว่า จากนครสวรรค์ย้ายไปร้องอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ไปอุดรธานี ไปจังหวัดนครพนม ไปจังหวัดสุรินทร์ ก่อนที่จะมาจบอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เพราะที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ เขาเจอกับกรกรุงเก่า ยอดนักจัดรายการวิทยุชื่อดังของจังหวัดจันทบุรี และได้รับการส่งเสริมให้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงในชื่อเทพบุตรไพบูลย์ จากการตั้งให้ของกรกรุงเก่า แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จยังไม่โด่งดังสมใจ จึงหันมาปักหลักร้องเพลงอยู่ที่ห้องอาหารเชอราตันในจังหวัดจันทบุรีต่อไป ในระหว่างที่ร้องเพลงอยู่ที่นี่ได้พบกับโลธุรวณิชนักธุรกิจบันเทิงที่เคยสนับสนุนให้อ้อยทิพย์ปัญญาธรโด่งดังไปทั่วประเทศจากผลงานเพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ เพลงนี้จากการประพันธ์ของครูชลธีธารทอง ซึ่งเป็นช่วงที่เข้ามาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีและมากินอาหารที่ร้านอาหารที่สุริยันส่องแสงร้องเพลงอยู่ พอได้ยินร้องเพลงก็เกิดติดอกติดใจในน้ำเสียงจึงเรียกเข้ามาคุยและรับปากจะสนับสนุน จากนั้นก็นัดหมายให้ครูชลธีธารทองจัดการปั้นนักร้องจมูกใหญ่รายนี้ และได้จัดส่งประกวดรายการประกวดร้องเพลง ซึ่งจัดโดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเพื่อสร้างเครดิตให้ปั้นง่ายขึ้น แต่ยังไม่ทันจะทราบผลการประกวด เพลงวันนี้สวยกว่าเมื่อวานของเทพบุตรไพบูลย์ภายใต้ชื่อใหม่ว่าสุริยันส่องแสงก็ดังระเบิดทั่วประเทศไทยไปแล้ว ครูชลธีธารทองเห็นโอกาสดีจึงเอาบ้านเข้าธนาคารได้เงินมาล้านสองแสนบาทควักกระเป๋าทุ่มไปอีกบวกกับกู้เงินมาจากที่อื่นมาสมทบรวมเป็นเงินกว่าสองล้านบาทเพื่อตั้งวงให้กับสุริยันส่องแสง ด้วยเหตุว่าเพลงที่เขาร้องเริ่มดังดังขนาดที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแทบทุกแห่งต้องเปิดกันวันละหลายรอบ คิดถึงการแสดงของวงจะต้องมีคิวยาวเหยียด และก็เป็นไปตามที่ครูชลธีธารทองตั้งความหวังไว้เมื่อคิวงานแสดงของสุริยันส่องแสงยาวเหยียดจริงๆในขณะเดียวกัน ครูก็แต่งเพลงป้อนให้กับสุริยันส่องแสงอีกสำรวยสำลีจดหมายขอเพลงศาลาหลังเก่าหล่อลากดินและล่องเรือหารัก ในการทำวงครั้งนี้เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของครูชลธีธารทอง การแสดงของวงดนตรีเริ่มดำเนินไปจนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในช่วงเวลาใกล้ตีหนึ่ง หลังเสร็จสิ้นจากการแสดงตามปกติ ที่สนามโรงเรียนบ้านจำปาหวาย อำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ระหว่างที่สุริยันส่องแสงกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่หลังเวที ใกล้กับรถบัสของวงอยู่นั้น โดยมีภรรยาดูแลอยู่ใกล้ๆ ระหว่างที่นักร้องชื่อดังกำลังถอดเสื้อนอกกับโบหูกระต่ายส่งให้ภรรยา ก็มีคนร้ายบุกเข้ามายิงหนึ่งนัด ทำให้สุริยันส่องแสงล้มฟุบลงทันที ในขณะนั้นหางเครื่องหนุ่มอีกคน พยายามกระโดดขวางปัดกระบอกปืนออกไปโดยไม่กลัวตาย แต่มือปืนก็ผลักหางเครื่องให้กระเด็นไป ก่อนที่จะลั่นไกอีกสามนัดซ้อน แล้วคนร้ายก็หลบหนีไป ลูกวงรีบนำร่างหัวหน้าส่งโรงพยาบาลพะเยา ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร แต่นักร้องหนุ่มก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลแห่งนั้นในเวลาต่อมา ศพของสุริยันส่องแสงถูกนำมาบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่วัดท่าพระบางกอกใหญ่ ครูชลธีธารทองก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า สาเหตุการลอบสังหารสุริยันส่องแสงครั้งนี้ น่าจะเป็นเรื่องของผู้มีอิทธิพลในวงการเพลงลูกทุ่ง ที่ตัวเองก็เคยเจอมาบ้างเหมือนกัน และจนถึงปัจจุบันนี้ ปริศนาในเรื่องของการฆาตกรรม สุริยันส่องแสง ก็ยังคงเป็นเรื่องดำมืดอีกต่อไป ในภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมมือปืนที่ยิงสุริยันได้ และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีกต่อไป สุริยันส่องแสงสถานภาพสมรสมีธิดาหนึ่งคน เมื่อได้ฟังเรื่องราวของเขาแล้ว กลับไปค้นหาเพลงมาฟังอีกสักครั้งนะครับ เพื่อเป็นการรำลึกถึงสุริยันส่องแสง ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดบันทึกคนบันเทิงหน้าต่อไป จากลาโชคดีสวัสดีครับ ขอขอบคุณที่มาข้อมูลวิกิพีเดีย